เริ่มแล้วครับเปิดฤดูกาลงานหลวงของทีมงานหัวหน้าจร๊ยครับหรือว่า ทีมงานเรืองแสงเคหกิจครับ หลักๆเลยก็คือ ไร้สังกัดครับ โอ้ลงไปข้างล่างเลยครับ วันนี้จะขนได้หรือเปล่าไม่รู้นะ เราจะอัปเดตทุกวันครับสำหรับสระลูกนี้ กับทีมงาน หัวหน้าจร๊ยครับ อันนี้สูบไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับโอ้ ไกลนะพูดถึงปีที่แล้ว <laughs> จริงๆสูบไว้ตั้งปีที่แล้วครับโคลนก็เริ่มแห้งแล้วครับ ทีนี้ก็มีแต่ดิน โคลน แล้วก็ ดินดานครับ หัวหน้าจร๊ยสามารถลงไปได้ เขาบอกว่างานนี้สบายจิบจิบ จิบกดดูแล้วครับไม่มีปัญหาครับมีแต่โคลน อาจจะมีปลาไหลหลงเหลืออยู่บ้าง อันนี้เป็นทีมงานเขาเลยครับ โอ้เป็นไปได้ครับ นึกว่าแต่หัวหน้าจร๊ยทำไม่ได้ซะแล้ว เอาคันแดงลงมาเลย รถไถก็ใช้ M6040 ครับ เฮ้ย เดี๋ยวไปก่อนไปก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอ๊ะ นี่ครับจิ้มเลยครับ หัวหน้าจร๊ยจิ้มดูก่อน จะตกหลุมพรางนะเจ้า จมทั้งคันเลยจะบอกให้ <laughs> มีแปรดครับมีลั่นมีลั่น เราไปใกล้ๆดีกว่า โอ้ใกล้ไม่ได้ครับ <laughs> เจอโคลนเฮ้ยจอย เฮ้ย โอ้ โอ้ตาย โอ้ย เปื้อนหมดเลยอะ เจ้าทำไมทำอย่างนี้วะ เอาอีกแล้วครับวันนี้เจอเต็มๆ เจ้า เฮ้ยพอพอพอ เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว จอย โคลนทั้งนั้นเลยครับ ยิ้มยิ้มสบายใจ หนีไม่ทันครับติดต้นไม้ โอ้ย เซ็งเลย เซ็งหัวหน้าจร๊ย
10 ล้อเฮ้ย6 ล้อ 10 คัน
ต้องการ6 ล้อ 10 คันครับใครสนใจก็สอบถามมาทาง6 ล้อดั้ม Green ได้ครับ 0852192795
อะไร
ไหน ไหนอ่ะ ตัวใหญ่ไหม <laughs> อยากเชื่อหรอกไม่อยากไปหรอกพ่อ <laughs> โอ้ อันตรายมาก บอกว่าปลาไหล ดินก็จะเป็นโคลนอย่างนี้แหละครับ ช่วยหาปลาไหลให้หน่อยวะ
นี่ปลาไหลอ่ะ
เนี่ยลองขูดด้วยหน่อยเร็ว
เดี๋ยวเขาจับ
อ้าว ใครจะเป็นคนประเดิมเที่ยวแรกครับ ประเดิมดินโคลน ตอนนี้เราก็เปื้อนหมดเลยครับ ดู โจย เจ้านี่ โอ้ยไม่น่าเลยวะ ไม่น่ามาเลย เยาะเย้ยครับ นานๆมาต้องจัดเลย หาปลาไหลให้หน่อยวะสัก 2-3 ตัวไป ตัวละ100เดี๋ยวมาดูครับว่า ใครจะเป็นคนเที่ยวแรก อันนี้เอาดินโคลนไปก่อนครับ
หมดเลยครับถอยมาเลย
เอ๊ เจ้าวางแผนกันหรือเปล่านี่ ไหน แถวนี้นะ เดี๋ยวน่าจะมีปลาไหลสัก 2-3 ตัวครับเราซื้อตัวละ100เพราะเราชอบมากปลาไหล เอาเหลืองอารามงามแท้ครับประเดิม งานแรกตัวนี้ ประมาณไม่ถึง10 ไร่นะ ประมาณ5 ไร่เนาะ สระลูกนี้ประมาณ5 ไร่ครับ แต่ก่อนเรานึกว่าจะเป็น10 ไร่ แต่ไม่ใช่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเหลืองอารามงามแท้ เป็นคนประเดิมครับ
อ๋อมองไม่ทันบอก
เฮ้ยพอ เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ต้องเอามือไว้อย่างนี้เลยครับพอ เรา ถ้าอยู่ไกลๆมันไม่ได้อรรถรสครับต้องอยู่ใกล้ๆมาก็ โดนเต็มๆเลยครับ แต่ไม่เป็นไร คันนี้ แรง กับคันแดง ชึงคืงครับ ตอนนี้ก็จะขนโคลนครับ เที่ยวละเท่าไหร่เรายังไม่รู้ครับเรารู้อย่างเดียวว่ามีงานทำ5 ไร่ ประมาณหลายพันเที่ยวครับใครสนใจก็มาสอบถามหัวหน้าจร๊ยได้เลยครับ หรือมาถามที่6ล้อดั้ม Green ก็ได้ 0852192795 จัดไป เดี๋ยวเราจะ ให้หัวหน้าใส่2ตักครับ2ตัก <laughs> เอา3ตัก สบายสบายชิวๆครับใส่แค่นี้แหละ อย่าเพิ่งดีใจนะครับเขาลองทางเฉยๆ แค่นี้ไม่
เดี๋ยวเราต้องดูทางก่อน
เนี่ยเขาต้องดูทางก่อนเดี๋ยวก็จัดหนักจัดเต็มครับ
ใจเย็นครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราก็รู้
เดี๋ยวก็รู้ครับ
ว่านรกจะมีจริงไหม
<laughs> นรกมีจริง <laughs> หัวหน้าจร๊ยว่านรกมีจริงครับ เดี๋ยวก็รู้นรกมีจริง
จะให้น้ำกินมาวิ่งด้วยครับ
ดำ Green ยอมแพ้ครับเพราะว่ามาไม่ได้หรอกติดงานติดภารกิจปกติเราจะร่วมงานกับทีมงานหัวหน้าจร๊ยไงแต่ว่า เราติดอ๋อทำทางลงมาวนข้างล่างหน่อยโอ้ย โอ้ยเฮ้ยนี่เจ้า ปลาไหลปลาไหลมีไหมปลาไหลอ่ะ เนี่ยดินแบบเนี้ยปลาไหลจะเยอะ ดินโคลน อันนี้เอาโคลนไปเทตามทางก่อนครับ ก็ติดกระบะหน้าดูเหมือนกัน ตรงนี้เราจะอัปเดตให้ทุกวันครับส่วนสระลูกที่หัวหน้าจร๊ยลงไปเกือบจมก็ ระงับไว้ก่อนครับเพราะว่าจะเอา ตรงนี้ให้มันจบ ภายใน2 อาทิตย์ครับหรือว่า15 วัน 15 วันต้องเอาให้จบครับ แต่ไม่มีปัญหาครับเพราะว่า ดินข้างล่างแข็งมาก เป็นดินดานครับอ๋อ แดงชึงคืงเราเป็นห่วงอย่างเดียวคือรถคงคุยครับ จะมีแรงขึ้นหรือเปล่าแค่นั้นแหละ นอกนั้นมีแต่210ขึ้น <laughs> 210ขึ้น อ่ะ แดงชึงคืงครับ เรามาทันเวลาพอดีเที่ยวแรกของ เหลืองอารามงามแท้ ตามมาด้วยแดงชึงคืงครับ3 ตักแค่นั้น ลองทางดูก่อน ถ้าทางผ่านก็น่าจะประมาณ 5-6 ตักครับ งานมีตลอดครับมี2สระ สระนี้เสร็จก็มีอีกสระหนึ่งครับงานหลวง เอาไป ไม่มีจมครับ สายลั่น ประจำทีมงาน โอ้ยสบายสบาย สบายสบายครับ
ไม่ลั่นครับยังไม่ลั่น
ยังไม่ลั่นใช่ไหม ยังไม่ลั่นอันนี้ยังไม่แห้งดีเลยครับแต่ว่าเอาออกให้หมดเลยโคลน นี่จะขุดถอยไปเรื่อยครับเอาโคลนออกก่อนแล้วก็น่าจะเอาลงไปอีก 1.50 เมตร ทำทางอีกทางหนึ่งตรงเนี้ยกลับรถลงมา โอเคไหม
ใจเย็นครับ
อ๋อ <laughs> ใจเย็นๆครับ
ตะเกียบผมบอก
<laughs> ถ้าแกผมบอก นายเจ้าเนี่ยเจ้าสุดยอดเลยนะ ถ้าแกผมบอก ไม่เชื่อใครทั้งนั้นครับใครห้ามมาสั่งหัวหน้าจร๊ยนะ ยกเว้นเท่าแก่ขนาดเท่าแก่สั่งยังไม่ได้เลย ใช่ไหม <laughs> ไม่เชื่อใครครับ
เดี๋ยวบายบายมีลั่นแน่ครับ
บายบายมีลั่นครับ บายบายมีลั่นนะพี่น้องนะ
คงคอยได้มีเสียงแน่
คงคุยมีเสียงวะ <laughs> จะขึ้นไหวไหมคงคุยอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกับคงคุยกันเป็นห่วงคันเดียวครับ
ตะเกบอกว่า ถ้างานเหมาของชาวบ้าน เราใส่รถเราก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าถ้างานหลวงเราใส่น้อยๆ
อ๋องานหลวงใส่น้อยๆ อ่อยรถให้มาเยอะๆก่อน
ใช่ครับ
<laughs> ใครที่หลงกลหัวหน้าจร๊ยนะ
จ่ายเป็นเที่ยวเลยครับ
ก็มาได้ สามตัก
เอาตังค์จ่ายเป็นเที่ยวเลย
จ่ายวันต่อวันครับ หัวหน้าจร๊ยว่าจ่ายวันต่อวัน ไม่มีค้างครับใครมาวิ่งก็สนใจก็ สอบถามมาได้ วันต่อวันครับจ่ายคุณได้10 เที่ยวก็จ่าย10 เที่ยว เที่ยวเท่าไหร่เรายังไม่รู้นะต้องมาสอบถามต้องมาคุยราคากับ ทีมงานเรืองแสงเคหกิจเองครับ แต่ตอนนี้วิ่งอยู่5 คันแล้วต้องการอีก10 คัน จะเอาไมโครมาลง2 คัน เทก็ระยะทางไปกลับ1 กิโลเมตรครับ 1.5 กิโลเมตรไป เริ่มมาแล้วครับรถ อันนี้ไม่มีเสียงเก็บเสียงครับคันนี้ ดินข้างล่างดินแข็งนะแข็งปกเลย อันนี้สูบน้ำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ส่วนมุมนู้นก็ หาปลาลิ้นโคลนอยู่ โอ้สบายสบายครับงานนี้ ประมาณ 2,000 เที่ยว 15 วันขอเวลา 15 วันในการทำงานครับ <laughs> ดูปลาไหลด้วยครับมีไหม จอยไม่ต้องเด้อมันเปื้อนหมดแล้ว อ้าวผสมกันไปครับคลุกเคล้า น่าจะมีนะพูดถึงอ่ะปลาไหลอ่ะ แต่ดินไม่ต้องพูดถึงครับติดกระบะแน่นอน 100% ครับ ยังไงก็ติด แต่เราสามารถเดินได้ครับ เดินได้แค่ขอบขอบ จอมวางแผนเลยแหละ เจ้านี้ อ้าวมาแล้วครับร็อกคงคุย ตัวใหญ่แต่แรงเล็กใจเสาะ แรงน้อย เฮ้ย จัดหนักให้ร็อกคงคุยหน่อยเด้อ สัก5 ตักไป control โดยโอ้ยขับโดยหัวหน้าเย้ย หรือว่าเยาะเย้ยครับ หนึ่งตักแรก ถ้าขึ้นไม่ไหวเจอเจ้าแคท เสยตูดแน่นอนครับ ตักที่สองครับ ชอบทรมานนะ ชอบทรมานเจ้ารกคงคุย3 ตักเองไป โอ้ โอเค3 ตักไม่เท่าไร รถไถก็คอยอยู่หน้างานครับเอาอยู่ในบ่อนี่แหละ คอยเกรดคอย ตรงไหนที่มัน เรามามุมนี้ครับ มาดูทุกมุมของเจ้าฟันปีศาจ โอ้ยดินแข็งมาก สบายสบาย ลงไปอีก1.50 เมตรครับ ผสมโคลนไปเลย รถไถก็จะดันยากนิดหน่อยครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ